สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้เรามาอัปเดตราคาของตัว Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ก็รุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามสี จะมีสีน้ำเงิน สีขาว สีดำ สีเนี่ยจะเป็นสีด้านนะครับ สีน้ำเงินจะเป็นสีด้านนะครับ เป็นน้ำเงินดำนะครับ ส่วนที่เป็นสีเงาเนี่ยก็จะมีสีขาวสีเดียวนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีเงานะครับ แล้วก็สีดำเป็นสีดำด้านนะครับ คันนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับตั้งใหม่ให้ดูด้วยนะครับ อ่า มีสามสีนะครับ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ สีสวยเลยน้ำเงินก็สวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว smart key นะครับ ก็คือจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ใช้รีโมทแบบนี้นะครับ วิธีการใช้รีโมทเนี่ยผมแนะนำให้ไปแล้วนะฮะในคลิปก่อนๆนี้นะฮะเข้าไปดูได้ วิธีการตั้งรหัสสายรหัสฉุกเฉินนะฮะวิธีการใช้รีโมทนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะปรับตั้งเรียนใหม่อ่าให้ดูตั้งนาฬิกาก่อนนะครับ กดค้างคู่กันครับ ให้ตัวนาฬิกากระพริบฮะ กดยืนยันนะครับ เราตั้งชั่วโมงก่อนนะครับ ตอนนี้เก้าโมงตั้งไปเลยครับ ยืนยันนะครับ แล้วก็ยี่สิบนาทียี่สิบครับ แล้วก็กดยืนยันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น oil change นะฮะ หนึ่งพันโลนะครับ ปรับตั้งได้ อันนี้เป็นทิปนะครับ นี่นี่เป็นเกจน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบอกความเร็วรถนะครับโอเคทับเลยอืมโอเคอันนี้เรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับนะครับ สีดำเป็นดำด้านสวย นี่ให้ดูเบรกนะครับ เบรกก็จะเป็นลูกสูบเดียวนะครับ เป็นหนึ่ง pot นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ combine เบรกนะครับ เวลาเราบีบเบรกข้างซ้ายเนี่ยนะครับ เบรกหน้าให้ทำงานด้วยเห็นไหมครับ มันเป็นตัวกระจายแรงเบรกนะครับเวลาบีบเบรกเวลาเราบีบเบรกข้างซ้ายเนี่ยเบรกหน้าจะทำงานด้วยนะครับเบรกหลังก็ทำงานประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เบรกหน้าทำงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่เราบีบเบรกข้างซ้ายนะครับจริงๆแล้วบีบเบรกข้างซ้ายคือเบรกหลังอย่างเดียว นะข้างขวาคือเบรกหน้าแต่เผอิญว่า Honda เขาทำมาเป็นตัวกระจายแรงเบรกเพื่อให้เรานะครับกล้าที่ใช้เบรกหน้านะครับเพราะว่าเบรกหน้าเป็นเบรกที่ดีที่สุดนะครับ เขาก็เลยทำตัวนี้มาให้ ก็ถือว่าโอเคครับเป็นระบบหยุดรถ ดีระดับหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของ combine brake นะครับมีในรถมานานแล้วนะครับของรถ automatic นะครับในส่วนของราคานะอัปเดตนิดนึงนะครับรถตัวนี้ราคาอยู่ที่นะฮะ หกหมื่นสองพัน บาทนะครับ หกหมื่นสองพัน บาท ในเรื่องของเงินผ่อนก็คือตัวนี้จะฟรีดาวน์เลยนะครับค่างวดผ่อนสามสิบหกงวดอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยห้า บาทประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวตารางผ่อนเดี๋ยวผมใส่ให้ท้ายคลิปแล้วกัน นะครับ ใครที่ชอบสีไหนฮะเลือกดูได้เลยนะครับในส่วนของการใช้รีโมทนะฮะไม่ต้องงงเลยนะครับไม่ต้องปวดหัวเลยนะครับใช้ง่ายมากนะครับไปดูคลิปเก่าผมก็ได้ครับผมลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ววิธีการใช้รีโมทวิธีการใส่รหัสฉุกเฉินนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วนของการปิดเปิดเสียงของคลิกบ้างดีกว่านะครับ เวลาเรากดตัวนี้ใช่ไหมครับมันจะดังมีเสียงดังฮะ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเราต้องการปิดทำไง เดี๋ยวกดนี้ให้เป็นสีแดงก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับกดตัวนี้สลับกันเร็วๆฮะหนึ่ง สองถ้าไฟสีแดงค้างเนี่ยแสดงว่า เสียงมันหายไปแล้ว แล้วกดค้างครับ แล้วก็กด เห็นไหมฮะเสียงหายแล้ว นะครับ เผื่อบางคนรำคาญอะไรอย่างนี้ครับ อ่ะเราจะทำการเปิดเสียงนะฮะปิดให้เป็นสีแดงก่อนเสร็จแล้วกดสลับกันเหมือนเดิมครับ พอไฟกระพริบแสดงว่ามันเปิดเสียงแล้ว แล้วก็เปิดสัญญาณ กดเห็นไหมเสียงก็กลับมานะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นความรู้นะครับเผื่อบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อ่ะทีนี้กรณีที่มันจะมีสองปุ่มใช่ไหมครับอ่ะขออนุญาตปิด อันนี้ก่อน ปุ่มที่สองเนี่ยเป็นตัวกันขโมยใช่ไหมครับแล้วสามารถเรียกเรียกดูรถได้ด้วยนะครับระบุตำแหน่งรถนะกดซ้ำ เพราะไม่สามารถปลดล็อกจากรีโมทได้เพราะต้องปลดล็อกที่ตัวรถเท่านั้น ปลดล็อกยังไงใช่ไหมฮะกันขโมย ให้ดูนะเนี่ยไฟสีแดงกระพริบอยู่แสดงโหมดกันขโมยทำงานอยู่ ถ้าเราจะปลดล็อกเนี่ยมันปลดล็อกจากรีโมทเนี่ยไม่ได้ นะครับ ต้องมาเปิดสัญญาณเป็นสีเขียวเสร็จปุ๊บมาใช้งานที่รถ มันถึงจะปลดล็อกให้ทั้งหมด ทีนี้กรณีที่เราจะจะปิดเสียงเออปิดเสียง ปิดเสียง ปึ๊บ อ่ะเราเริ่มกด นะครับ ตัวนี้คือกด กรณีที่เรียกดูรถระบุตำแหน่งรถหรือว่าการขโมยนะครับวิธีการจะปิดเสียงปิดยังไงครับ กดตัวนี้ค้างครับ ให้เป็นสีแดงเห็นไหมพอไฟเป็นสีแดงเสร็จปุ๊บเรากดลองดูครับเห็นไหม มันก็จะส่งแค่สัญญาณไฟครับ เห็นไหมครับ นะ ที่เราต้องการเปิดเสียงทำไง ก็กดค้างครับง่ายๆให้เป็นสีเขียว เสียงกลับมาแล้วครับง่ายนิดเดียว โอเคเนาะ ใครที่ อยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Wow!